ชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มันจะมาทำเปลี่ยนบูชพัดลม อันนี้คือบูชที่ผมเปลี่ยนแล้ว แต่จะมาบอกวิธีนะครับ เปลี่ยนให้ดูว่าเปลี่ยนยังไงพอดีอันลูกปืน ผมทิ้งไปแล้ว เหลือแต่ถ้วย เนี่ยพอดีอันบูชของเดิมที่เป็นลูกแก้วน่ะทิ้งไปแล้ว เหลือแต่ ข้างหลัง อันนี้ข้างหลังในบูชตัวเดิม เป็นบูชลูกแก้วตัวเดิมข้างหลัง ตัวเดิมไม่เปลี่ยน ตัวอันนี้คือตัวด้านหลังนะครับ ส่วนมากเลย บูชข้างหน้าจะไปก่อน เพราะว่ามันจะมีแรงโน้มถ่วงของใบพัด แล้วก็ทำให้ข้างหน้านี้ไปก่อน ก็เลยมันพังก่อนผมก็เลยไปซื้อ บูชลูกปืนตัวนี้มา ที่เข้ากับแกนได้ เข้ากับแกนตัวนี้ได้เพื่อจะเปลี่ยน แต่ทีนี้ผมทำยังไงเดี๋ยว บอกวิธีดูวิธีแรกคือ ให้หา ยาง อะไรก็ได้ที่เรามีหรือว่า ท่ออะไรก็ได้ที่สามารถเข้ารูกลางของอัน บูช ลูกปืนนี่ได้นะ แล้วก็ใส่เข้าไปประมาณนี้เนี่ยใส่เข้าไปประมาณ นี้ครับ แล้วก็ ให้สอดบูชออกมาด้านนี้เลย เนี่ย เดี๋ยวสอดบูช เมื่อใส่ ท่อยางเสร็จแล้วนะครับ ท่อยางเล็กๆเนี่ย ยางเล็กๆนี่ครับนี่ เห็นนะครับท่อยางมันจะมีท่อเล็กนะครับ เนี่ยอันนี้คือท่อเล็ก เนี่ยท่อเล็ก ท่อเล็กจะเข้ากับแกนกลางของบูชลูกปืน แล้วทีนี้จะมีท่อ อันนี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณลักษณะนี้ท่อใหญ่ตัวนี้ก็จะอยู่ใน บูชของข้างนอกของฝา ข้างนอกตัวเนี้ยมันก็จะเข้าอยู่ประมาณนี้เนี่ย เนี่ยมันก็จะเข้าอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ ท่อเล็กๆก็จะอยู่ข้างใน ท่อเล็กก็จะอยู่ข้างในประมาณนี้ ทีนี้เราก็เวลาเราเชื่อม เราก็ ดึงอยู่ประมาณ ท่อนี้จะอยู่ตรงกลาง เวลาเราก่อนจะเชื่อมหรือก่อนจะ ถ้าใครมีชุดเชื่อมก็เอาชุดเชื่อมได้ แต่ในที่นี้ผมเอาชุดเชื่อมอาร์กอนตัวนี้เป็นเหล็ก แต่ถ้าอันไหนไม่เป็นเหล็ก มันเป็นแบบมีเนียมหรืออะไรมันจะเชื่อมยากก็ให้เอากาว2ตันได้ เนี่ยเอากาว2ตันล็อก ล็อกล็อกล็อกไม่ให้ขยับ ก็ได้แล้วอันนี้ก็ ผมใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดูว่ามันจะเป็น ยังไงนะครับ อันนี้เพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ผม <coughs> ประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะครับรอยเชื่อม รอยที่เชื่อมจะเป็น4จุด นี่นะฮะ รอยที่เชื่อมลูกปืน4จุด ที่ผมเอาเครื่องอาร์กอนเชื่อม แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องอาร์กอนก็ กาว2ตันก็ได้เห็นไหมครับเนี่ยมันจะฟรี ฟรี ลูกปืนน่ะ ข้อดีของบูทลูกปืนมันจะดีกว่า บูทที่เป็นลูกแก้วกลมๆนะเพราะว่ามันจะเป็นลูกปืนเล็กๆอยู่ข้างในอีกมันทำให้ใบพัด หมุนดีแล้วก็ ไม่เฟืองมันไม่ฝืดด้วยมันก็จะลื่นอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับเนี่ย โอเคนะครับ